ในวันสองวันมานี้ กลุ่มผู้ใช้ ติ๊กต็อก ในสหรัฐซึ่งเรียกขานตัวเองว่าผู้ลี้ภัย ติ๊กต็อก เข้ายึดครองพื้นที่ในแอปโซเชียลมีเดียของจีนคือ เสี่ยวหงชู ชาวเน็ตจีนผู้หนึ่งบอกว่าใครจะคาดคิดถึงว่าชั่วชีวิตนี้จะได้เห็นชาวอเมริกันแห่กันมาเล่นอินเทอร์เน็ตจีนอย่างมืดฟ้ามัวดินแบบนี้ศาลสูงสุดแห่งสหรัฐกำลังพิจารณาตัดสินการยื่นอุทธรณ์ของ ติ๊กต็อก ขอให้ศาลตัดสินคว่ำกฎหมายบังคับให้บริษัทจีนไบแดนซึ่งเป็นเจ้าของ ติ๊กต็อก ขายกิจการ ติ๊กต็อก ในอเมริกาไม่เช่นนั้นก็จะถูกแบนโดยรัฐบาลสหรัฐผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกมาเมื่อปีที่แล้วหากศาลสูงสุดของสหรัฐปฏิเสธการยื่นอุทธรณ์ของ ติ๊กต็อก ก็จะถูกแบนทั่วสหรัฐในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ด้วยแนวโน้มที่ ติ๊กต็อก ในสหรัฐอาจถูกแบนผู้ใช้ ติ๊กต็อก ในสหรัฐจึงรวมตัวกันเรียกขานตัวเองว่าผู้ลี้ภัย ติ๊กต็อก และย้ายไปเปิดบัญชีในเสี่ยวหงชูจนกระทั่งในวันอังคารที่ผ่านมาแอปเสี่ยวหงซูพุ่งขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเป็นแอปที่มีผู้โหลดมากที่สุดด้านชาวเน็ตจีนก็ให้การต้อนรับเหล่าผู้ลี้ภัย ติ๊กต็อก จากอเมริกากันคึกคักมีการแลกเปลี่ยนภาษากันสนุกสนานการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอีกทั้งมีการล้อเลียนประเด็นขัดแย้งการเมืองระหว่างจีนและสหรัฐการพูดคุยเสียดสีการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายการโจรกรรมข้อมูลและอื่นๆ